แค่หนึ่งกิโล
เออ นี่คือการผูกเปแบบชำนาญครับ เขาฟ้าครึ้มมากเลยฝน
ช่องอายตี๋พาเที่ยวพาทำ
อุ้ย
วันนี้ก็มาถึงแล้ว ห้าสิบสี่ แคมป์ เป็นกันเองสุดๆ เหมือนบ้านของตัวเองเลย อุ้ยดูดิ พอเข้ามาก็ จะเป็นทางรอบสระน้ำของเขาอ่ะ
ที่นี่ห้าสิบสี่ ดูบรรยากาศรอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม กลับมาพบกับ ช่องของเราอีกแล้วนะครับ ช่อง อายตี
อายตีพาเที่ยวพาทำเย่
เที่ยวพาทำเย่ วันนี้นะครับ ผมจะพามากางเต็นท์ที่กรุงเทพนี้นะครับ ตรงเนี้ยก็คือ ชื่อว่า ห้าสิบสี่ Camping หรือ ห้าสิบสี่ Camp นะครับ ที่นี่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นสตูดิโอชื่อว่าเป็นเกียรติสตูดิโอครับ แล้วเขาก็ ทำเป็นแคมป์ให้เรามา เข้ามากางเต็นท์กันได้อะครับ ก็ บรรยากาศก็อย่างเงี้ยครับ วันนี้นะครับก็ผม มากันแค่สองคนแล้วก็ไม่มีเต็นท์อื่นเลยเพราะเป็นวันเสาร์อะครับ อาจจะ
เติมเติมน้ำแกงหน่อย
ที่ตั้งนะครับ ที่ตั้งที่เนี่ยก็คือตั้งอยู่ ที่ลาดกระบังนะครับสนามบินสุวรรณภูมิมาก็สัก สิบกิโลหรืออาจจะไม่ถึงอะครับ ที่ตั้งตรงนี้ก็คือมันจะอยู่ตรง ถนนลาดกระบัง ถ้ามาทางถนนลาดกระบังเข้าซอยห้าสิบสี่มาหนึ่งกิโลแค่นั้นเองหนึ่งกิโลเมตร อยู่ด้านขวามือนะครับ แล้ว หรือไม่ก็มาจากทางบางนาตราดก็ได้เข้าทาง มหาวิทยาลัยหัวเฉียวนะครับถ้าแต่แต่จากนู้นมาน่าจะสักยี่สิบกว่ากิโลผมไม่แน่ใจไกลอยู่
หัวเฉียว
ใกล้ๆนี้นะครับ มันจะมี ท็อป มีเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้ใกล้มาก ขับรถออกไปเนี่ยนิดเดียวแต่ว่ารถมันจะติดครับ เพราะว่า ตรงนี้มันก็ รถเยอะหน่อยอ่ะนะคน
แล้วตรงหอเราอ่ะ
ทำไม
ตรงหอเรามาแค่หนึ่งกิโล
เออ จากที่พักของผมนะครับ มาเนี่ยแค่หนึ่งกิโลเมตรเอง ขับมาแบบ
เกือบเลย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลย ถึงแล้วจะเลยเอาด้วยซ้ำ ขนมเครื่องดื่มอะไรพวกเนี้ยโอ้ย ถ้าเรื่องกินเนี่ยสะดวกแล้วก็ Grab ไลน์แมน แพนด้าอะไรพวกเนี้ยสั่งได้เลย ร้านค้าแถวเนี้ยเยอะ เพียบไปหมดเลย หรือจะออกไปกินเองก็ได้ แล้วก็ที่นี่นะครับ ก็ค่าเข้านะครับ ก็สำหรับคนที่มากางเต็นท์ก็เขาจะคิดเป็นคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ผมก็สองคนสามร้อยบาท ตกปลา ก็เสียค่าตกปลาหนึ่งร้อยบาท เขาจะมีบึงใหญ่อะครับ อย่างที่เห็นนะครับ
แต่ว่ากางได้เยอะอยู่นะที่นาน่าจะแบบ สักห้าสิบไหม
คนที่จะมาก็คือต้อง เข้าไปในเพจของเขานะครับ ชื่อว่า ห้าสิบสี่ แคมป์ นะครับ แล้วก็หาเบอร์โทร แล้วก็โทรคุยกับเขา เขาก็จะให้แอดไลน์ แล้วก็โอนเงินส่งสลิป ที่นี่เขาจะไม่รับเงินสดนะครับ ก็คือ ต้องโอนกันก่อน ส่งสลิปกันก่อนอะไรให้เรียบร้อย ถึงจะเข้ามาได้ ก็บรรยากาศดี ทั้งๆที่อยู่ใกล้ตัวเมืองแต่แบบ
ใกล้มาก
ใกล้มากก็คือ เหมือนเราเข้ามาในสถานที่ของเขาก็เป็นอีกโลกหนึ่งอ่ะ เงียบสงบ แต่ผมมองออกไปเนี่ย เห็นรถติดอยู่ข้างหน้าเลย ถ้าเลยบึงข้างหน้าผมไปนะ คือเนี่ยครับ นี่ก็คือเต็นท์ที่วันนี้เราเอามา อ๋อ เป็นไง เมื่อก่อนกางแบบ ไม่ ไม่ตึงไม่อะไรเลย เดี๋ยวนี้กางพอใช้ได้ละ ก็คือชอบเลย บรรยากาศดี คุ้มจะตายคนละร้อยห้าสิบ
มันโควิดเราไปไหนไม่ได้ไง
อ๋อ
ตรงนี้ก็ดีด้วยนะ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะร่มรื่นฝนมันมีแดดด้วยมั้งตอนตอนที่เรารู้ว่า มันมีแดดเราคิดว่ามันแบบเออ มันแบบไม่น่ากางอะไรเงี้ย แต่พอวันนี้เป็นครึมๆไม่มีแดดโอ้เย็นสบายเลย
อืม
ลมพัดด้วยนะเนี่ยนั่ง
ยิ่งพูดลมยิ่งโกกอะไรกันเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำนะครับ แล้วหน้าห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า เป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะกับเก้าอี้ยาวนะครับ ไว้ให้เอาลงมานั่งเผื่อฝนตกแดดร้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่งเล่นนั่งทานอาหารในนี้ได้ครับ นี่ห้องน้ำเนี่ย ที่ซักล้าง แล้วก็ อ่างล้างหน้า ไปเป็นโถปัสสาวะ แล้วก็เข้ามาก็จะเป็น อ๋อ ที่อาบน้ำ แล้วที่ถ่ายหนัง สองห้องนะครับ แล้วก็ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้เสร็จก็ปิดไฟด้วยนะครับ ครับ ก็มีห้ามนะครับ ห้ามก่อกองไฟ ห้ามทิ้งขยะ ห้ามเล่นน้ำ ห้ามเสียงดังนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศมองออกไป ทางด้านหน้านะครับ เนี่ยครับเขาจะมีเดินสายไฟ ไปให้บริเวณ ริมน้ำนะครับให้เราสามารถต่อไฟได้ตรงที่ผมกางเต็นท์นะครับสีฟ้าๆนู้นนะครับนี่เต็นท์ผม แล้วก็รถจอดอยู่ข้างๆรถก็สีฟ้าเต็นท์ก็สีฟ้า แล้วตรงนี้ก็เป็น ธีมไว้ถ่ายรูปนะครับ นี่ครับปลั๊กไฟ กางตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะกางตรงริมน้ำนะครับ เนี่ยเป็นธีมไว้ถ่ายรูป อันนี้กลางคืนเขาน่าจะเปิดไฟสวยนะครับวันนี้เรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมครับข้างๆมีคนมากางเต็นท์เพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว
นี่ใส่ไปดิ
วางตรงไหนอ่ะ
เล็กไปนี่ให้มันนี่ นี่แล้วล่ะ นี่ทางนี้
อ๋อเอาใหญ่ๆใช่ไหมนี่ ใหญ่ไปไหมเล็กหน่อยก็ได้
พอดีพอดีนี่
โอเค
คือมันเอียง
ต้องมีการหนุนกันบ้างครับ
มือนี้ฮะ
โหใหญ่จัด
เราใช้กรรไกรนะครับในการ แบะกุ้งออก
ดูบ้างไหม
ได้ครับ
โอ้ดูดิ
ไม่มีเนย
โอ้โห
เนื้อฟูมากเลยเธอ
โห ลองชิมเพียวๆก่อน
มันยังไม่ได้ใส่เกลือแล้วมันจะคาวนิดนึงนะ
อืมใช่
แต่ต้องใส่น้ำจิ้มครับ
นี่
โอ้โหลูกชิ้นแตก
อืม
Okay.
อร่อย ตัวหนึ่งนี่แบบเนื้อเพียบเลย อืม
จริงๆมันต้องใส่เกลือนี่
พอดีมากเลย
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มสูตร สูตรเราเองนะฮะ
นี่น้ำจิ้มน้องอาย อร่อยมาก
ถ้าเกิด มีคนดูเยอะเราก็จะทำขายครับ
นี่หนู
นี่แหละ
โอ้ จัดเต็มเลยนะแบบ นี้ อ่ะ กินแล้วรสชาติเป็นไงบอกด้วยนะ
เฮ้ย มันต้องกินคำใหญ่ๆอย่างนี้
โหดูดิ เนื้อเด้ง เนื้อ
อืม
จิ้มนี่ดีกว่า ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งละ กินกันจนจะอิ่มละ ลมไม่ค่อยมี ใครที่จะมาก็ต้องเตรียมพัดลมมาด้วย
มีปลั๊กพ่วงด้วยนะบอกเขา มียุงด้วย
มีเหรอ
นี่เริ่มมาแล้ว ห้องน้ำนี่ตอนกลางคืนเขาก็เปิดไฟ เป็นแบบว่า ไฟที่มัน แล้วก็มีตรงเป็นซุ้มด้วยนะ เมื่อตอนเช้าเมื่อเอ้ยไม่ใช่ เมื่อตอนแบบที่เรามากางเราถ่ายให้ดูแล้วจ้ะ
นี่คือการผูกเปแบบชำนาญครับ
ผู้ชำนาญการพิเศษ
โอ้โห ฟินเกิน แล้วก็จะนอนแล้วครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกันตอนเช้านะครับ ท้องฟ้าครึ้มมากเลยฝนเหมือนจะตกเห็นมันเปียกแล้วเดี๋ยว เวลาตากเติกอะไรมันลำบาก
เดี๋ยวกว่าเราจะถึงห้องเลย
กว่าจะถึงห้องอีกตั้งหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย ก็เลยเก็บดีกว่า ที่นั่งหน้าห้องน้ำนะครับ เรามองไปด้านหลังก็จะเป็น รูปปั่นจักรยานนะครับนู่นสนามเจริญสุขมงคลจิตนะครับ สิ้นสุดแล้วนะครับทริปมากางเต็นท์ที่ 54 แคมป์ ก็ยังไงฝากกด ติดตามกดถูกใจผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับสำหรับช่อง อายตี๋พาเที่ยวพาทำนะครับ โอเคไป บ๊ายบาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ